สวัสดีค่ะ Immychi ชิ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  เฮ้ยวันนี้มาแบบความแบบว่าโชว์เนื้อโชว์หนังนะคะ <laughs> น้ำหนักก็ขึ้นนะ แต่ว่าก็อยากโชว์นะคะ <laughs> แล้วก็ใส่ไข่มงไข่มุกนะคะ ของเด็กน้อยเนื่องจากว่า <laughs> คลิปนี้นะอิมจะมาบอกทุกคนนะคะ ที่เป็นวีซ่า working and holiday เหมือนกับอิมนะคะว่าทุกคนเราสามารถเคลมภาษีเคลมว่าจะเคลมถูกแล้ว เราสามารถเคลมภาษีคืนได้ด้วยนะทุกคนตบมือ คลิปที่แล้วอิมทำคลิปไปเนาะว่าวิธีเคลมภาษีมันเคลมยังไงเนาะแต่ว่าทีนี้พออิมทำเสร็จแล้วอิมน่ะดันไม่ได้ภาษีคืนนะคะ แต่ว่าเพื่อนที่ทำตามน่ะเขาได้นะแต่อิมก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะแล้วทำไมอิมถึงไม่ได้ภาษีคืน แต่เป็นอิมเนี่ยที่ต้องจ่ายภาษีเพิ่มนะคะอยู่ที่ 243 AUD นะเป็นคนเดียวในกลุ่มนะคะของเพื่อนที่อิมจะต้องได้จ่ายเงินเพิ่มอิมก็เลยไม่เข้าใจว่าเอ๊ะ ตอนที่อิมไปเซ็นสัญญาเนี่ยอิมไปเซ็นอะไรผิดหรือเปล่าตอนที่ทำเอกสารน่ะหรือว่าอิมไปติ๊กอะไรผิดหรือเปล่าเขาก็เลยมาคิดภาษีอิมนะคะ เพราะว่าอิมก็เคยคุยกับพี่ที่ร้านอาหารนะว่าเอ๊ะทำไมอิมไม่ได้ภาษีคืนแล้วอิมยังโดนเรียกเก็บภาษีอีกตั้ง200กว่าเนี่ยพี่เขาบอกว่าตอนที่เซ็นเอกสารน่ะเราได้ไปเซ็นหรือเปล่าว่าเราจะขอเคลม tax คืนอะไรอย่างนี้อิมก็ไม่มั่นใจว่าอิมไปติ๊กช่องที่จะ yes หรือว่า no นะคะไปติ๊ก yes หรือเปล่าเขาก็เลยหักภาษีแบบน้อยๆนะตอนที่ระหว่างทำงานนะคะ พอทีนี้พอมาถึงวันที่เราต้องเคลมภาษีเขาก็เลยมาหักเพิ่มนะคะ เนื่องจากว่าเราขอแบบจ่ายน้อยๆไปก่อนแล้วค่อยมาหักทีเดียวนะอิมไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันเกี่ยวกับตรงนี้หรือเปล่าอิมก็เลยไม่ได้เงินคืน ก็เลยมีความเศร้ามากๆนะคะ ที่ทำไมอิมเป็นคนเดียวที่ต้องได้จ่ายเงินคืน <laughs> แล้วทีนี้เพื่อนก็มาบอกบุญนะคะ จะต้องแบบว่ากราบขอบคุณเพื่อนมากๆเลย เพื่อนมาบอกบุญว่าเฮ้ยคุณแม่ เรายังได้เงินคืนอยู่นะ เพราะว่าตอนนั้นน่ะมันจะมีบางคนที่ได้เงินคืนเต็มจำนวนเลยนะคะ เพื่อนทำตามวิธีที่ทำใน YouTube เลย เพื่อนบอกว่าเพื่อนได้เงินคืนเต็มจำนวนเลย แต่บางคนก็คือไม่ได้เงินคืนนะคะ เราก็ไม่ต้องเสีย บางคนก็คือเสียนิดหน่อยเสียแบบ บาทหนึ่งแบบ1ดอล2ดอลอะไรอย่างนี้ มีแค่อิมคนเดียวที่เสีย200อิมก็เลยอ่ะถอดใจแล้วไม่ได้เงินคืนหรอกไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวปีหน้าแบบว่าทำใหม่เดี๋ยวลองไปอ่านเอกสารดีๆใหม่แล้วก็ค่อยทำใหม่ปีหน้าก็ได้ พอเพื่อนมาบอกว่าคุณแม่มันยังได้เงินคืนอยู่นะอิมก็ได้แบบตาโตนะคะเฮ้ยได้เงินคืนจริงๆเหรอ เพราะว่าตอนที่เราทำเอกสารเสร็จแล้วใช่ไหมเราจะต้องไปโหลดแอปนะคะแอป ATO เพื่อเช็คว่าเอ๊ะเราจะได้ภาษีคืนตอนไหน แล้วอิมรู้ได้ไงว่าอิมจะต้องจ่ายเงินเพิ่มนะคะ อิมรู้ได้ก็เพราะว่าอิมไปโหลดแอปพลิเคชัน ATO มานะคะ แล้วเขาก็จะบอกในแอปนะว่า ตอนนี้เรายังมีที่จะต้องจ่ายภาษีเพิ่มอยู่ที่ 243 นะ อิมก็เลยโอเคอะจ่ายให้มันจบๆไป พออิมจ่ายภาษีไปเสร็จแล้วมันน่าจะประมาณเดือนกว่าๆมั้งเพื่อนก็เลยค่อยมาบอกนะคะว่ามันยังคืนได้มันยังได้เงินคืนอยู่ไม่ใช่คืนได้อะไร <laughs> มันยังได้เงินคืนอยู่เพื่อนก็เลยบอกวิธีทำอิมก็เลยลองทำตามดูซิว่ามันจะได้หรือเปล่าสรุปโอ้บุญบาปคุณพระมันได้จริงๆนะคะอิมก็เลยจะมาบอกเพื่อนๆทุกคนในนี้ว่าอย่าเพิ่งย่อท้อนะคะ เนื่องจากว่าเรายังเคลม tax ได้อยู่ แล้วในระบบตอนแรกเขาบอกอิมว่าอิมจะได้เงินคืนอยู่ที่ 1,100 เด้อแต่ว่าพอมันคืนมาจริงๆอิมได้คืนอยู่ที่ 1,300 กว่าเนี่ยก็เลยดีใจตาโตทีนี้มาดูขั้นตอนวิธีทำนะคะ ว่ามันทำยังไงในแอปพลิเคชันนะคะ มาดูกันเลยดีกว่า ไปกัน
โดยขั้นแรกนะคะ ให้เราไปโหลดแอปพลิเคชัน ATO มาก่อนนะ โหลดเข้ามาแล้วเราก็ล็อกอินเข้าไปนะคะ <laughs> จาก Account แล้วก็ล็อกอินเข้าไป จากนั้นให้เราเลือกอันที่ 2 นะคะ ข้างล่าง your taxreturn เด้อ ทีนี้มันก็จะถ้าเราเช็คอันแรกนะทุกคน มันจะขึ้นว่าเราเคยเคลมมาแล้วเนาะ แต่ว่าทีนี้เราจะมาดูอันที่ 2 นะคะ ที่เราเคลมใหม่ แล้วก็ยอดเงิน 243 เมื่อกี้นะคะ ก็คือยอดเงินที่อิมจะต้องจ่ายเพิ่มเด้อ ซึ่งอิมก็จ่ายเพิ่มไปแล้ว แล้วเราก็สามารถเช็คได้นะคะว่ายอดเงินที่เราจ่ายเข้าไปเนี่ย มันจ่ายไปตั้งแต่วันไหน แล้วก็มีใบเสร็จให้ดูนะ ในระบบเราสามารถดูใบเสร็จได้เลย ง่ายๆเก๋ๆ ทีนี้ให้เรากดออกมาหน้าแรกนะคะ แล้วก็เลือก view taxreturn จากนั้นนะคะให้กด amend amend สักอย่างนะตัวสีดำๆนะ กดไปแล้วก็กรอกรายละเอียดของเราไปนะคะ มันจะมีทั้งหมด4หน้านะ ตอนนี้มันจะเด้งมาที่หน้าที่ 3 ให้เรากรอกเลื่อนลงไปว่าเรามาตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วก็สิ้นสุดทำ farm อะไรยังไงเมื่อไหร่นะคะ อันนี้มันจะเป็นอันที่ติ๊กอันเดิมตั้งแต่ตอนที่อิมขอ tax ครั้งแรกและก็เลยไม่ต้องติ๊กเพิ่มนะคะ พอทำเสร็จก็กด next เด้อ แล้วก็ให้เราอ่านรายละเอียดให้ดีนะคะ เขาก็จะบอกว่าเราเนี่ยจ่าย tax ไปเท่าไหร่แล้วบ้างอะไรยังไง แล้วเราก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะ มันจะมีให้กดnext ต่อไป แต่ว่าพอดีว่าอันนี้อิมทำไปเรียบร้อยแล้ว มันก็เลยไม่มีปุ่มให้กดนะคะ พอทำเรียบร้อยแล้วมันก็จะขึ้นหน้าแบบที่เห็นเลย ซึ่งอิมน่ะไปทำซ้ำสองครั้งนะทุกคนขอเงินซ้ำสองครั้ง แต่ทุกคนขอแค่ครั้งเดียวนะคะ อย่าไปขอเยอะแบบอิมเด้อ มันก็เลยขึ้นมา 3 ช่องแบบนี้นะคะ ช่องแรกก็คืออิมจ่าย tax ไปก่อน 213 ส่วนช่องที่ 2 ก็คือ tax ที่จะได้รับครั้งต่อไปก็คือ 1,375 นะคะ ซึ่งความจริงมันจะได้แค่ 1,100 แต่ว่าเขาบวกมาให้อีก 213 เป็นค่าที่อิมได้จ่าย tax ไปก่อนหน้านั้น เขาก็ตีกลับมาให้นะคะ เงินตรงส่วนนี้ ดีใจมากที่ได้เงินคืน
โอเค แล้วทีนี้ทุกคนทำตามเสร็จแล้วเนาะ ถ้าใครทำตามเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้รอเงินเข้าประมาณ เขาบอกว่า 3 business day นะ เขาจะมีข้อความมาแจ้งเตือนเราก่อนนะคะ ว่าตอนนี้มันอยู่ระหว่างทำการนะ เดี๋ยวให้รอเงินเข้านะคะ ประมาณ 3 วันทำการ เราก็รอเงินไปนะคะ แต่ว่าอิมได้เงินเร็วกว่านั้นนะคะ อิมได้วันที่ 2 นะคะที่ SMS เข้ามา แต่ว่าตอนนี้อิมจะต้องขอบอกก่อนนะคะ ว่าความรู้เพื่อประชัน พวกภาษีหรือว่าอะไรอย่างนี้ต่างๆ อิมไม่ได้แน่นนะคะ อิมแค่รู้ว่าวิธีเคลมภาษีมันเคลมได้เท่านี้ แต่อิมก็ยังไม่ได้แน่นข้อมูลว่า เอ๊ะ มันต้องเคลมแบบกี่เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์แล้วมันคำนวณยังไงอะไรอย่างนี้อิมยังไม่ได้รู้ลึกขนาดนั้นนะ เดี๋ยวอิมจะไปศึกษาเพิ่มเติมมานะคะ ถ้าคนไหนมีข้อสงสัยเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้ก็ทักอิมมาได้นะ อิมแค่จะมาบอกว่าวีซ่า working and holiday ของเรามันก็ได้เงินภาษีคืนเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นถ้าคนไหนทำงานแล้วรู้สึกว่าโดนหักภาษีไปเยอะจังเลยคะหนูแบบเป็นท้อมากเลยไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ เดี๋ยวปีหน้าเดือนมกราเรามาเคลมภาษีกันใหม่เนาะเราก็จะได้เงินคืนนะคะ อาจจะไม่ได้เยอะเท่าแบบวีอื่นๆ หรือว่าอาจจะได้เยอะกว่าวีอื่นๆ ก็ไม่ต้องเสียใจนะทุกคน อย่างน้อยก็ได้เงิน tax คืนก็ดีใจแล้วนะคะ เป็นเงินแบบอารมณ์เหมือนแบบเป็นเงินฟรีเลยอะได้มาแล้วก็ไปใช้เลยปิ้ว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 นะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็หมดแล้วนะคะ พวกเรื่องภาษีต่างๆ อิมจำไม่ได้ว่าเหมือนจะมีคนทักเข้ามาถามอิมใน IG นั่นแหละเกี่ยวกับเรื่องภาษีนะ แต่อิมจำไม่ได้แล้วว่าเป็นใครนะคะ ถ้าผ่านมาแล้วเห็นคลิปนี้ก็อย่าเพิ่งย่อท้อไปนะ หรือว่าทักอิมมาอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ ว่าตอนนี้เราเคลมภาษีได้แล้วนะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ว่าจะไม่ได้เงินคืนสำหรับวันนี้อิมไปแล้วนะ ถ้าใครอยากมีไม่ใช่ถ้าใครอยากมี ถ้าใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็ทักอิมมาได้เหมือนเดิมเลยนะคะ หรือถ้าใครอยากรู้ว่าคอนเทนต์แบบต่างๆ อยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับออสเตรเลียนะคะ ก็ถามอิมมาได้เลย อิมจะได้มาทำคลิปให้ดูนะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายทีก็คือแขนเด้งแล้ว บ๊ายบาย